บีมระวังบีมเอาตัวไข่ตัวมันแล้ว เอ้ยยังไงยังไง อยากกินลูกผมอยากกินลูกผม ไดโนเสาร์อยากกินลูกผม ไดโนเสาร์บอกหิวข้าว เฮ้ยเขาไปแล้วทุกคน โอเคได้เวลาที่เราจะไปตะลุยโลกไดโนเสาร์แล้ว ไปครับไป นี่เราเข้ามาแล้วคนละร้อยคนละร้อย ว้าว
เขามีขนด้วยอ่ะเพิ่งเคยเห็น
ใช่ มีขนด้วย วิบีมตัวนี้เจ๋งดูดิ วิ นี่ไดโนเสาร์หรือกิ้งก่าครับเนี่ย ไดโนเสาร์หรือกิ้งก่า
ทำลายต้นไม้ต้นไม้สาวผสม
เอ้า บีมเขาทำลายต้นไม้ทำไมอ่ะ
ต้นไม้ลงมาแล้ว ขยับได้ตัวเลยเนี่ย
เฮ้ยเขาร้องเหมือนนกเลยอะบีม
ขยับได้ทุกตัวเลย
ใช่
โอ้
สุดยอดเลยอะ มันจะงับหัวบีมแล้ว
เออมัน
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ดูดิ
เขามีลูก
ระวังนะระวังลูกเขากระโดดออกมานะ
เขาแอบ
นั่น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  ฮะ
ด้านหลังปลาพันดุ
จริงเหรอ
กินเนื้อ
อุ้ยทำไมตัวนั้นมีเข่าวะบีม
อุ้ย ดุมาก
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อ๋อแรปเตอร์
ปากเขาดิ
เวโลซิ
แรปเตอร์ เขาบอกว่าระวังไดโนเสาร์กัด เอา
นี่นี่บีม
โอ้ นี่เราอยู่ในดงท่ามกลางไดโนเสาร์เลยครับเนี่ย
ไอเซอร์
หุยสุดยอดไปเลย
อันนี้ไดโนเสาร์กินเนื้อนะ
กินเนื้อเหรอ
นี่นี่กินเนื้อขาสั้นๆขาหน้าเขาจะสั้นๆ
อ๋อ จริงเหรอ
เนื้อ
นี่แม่บีเป็นญาติกับไดโนเสาร์เปล่า
กินเนื้อ ฝันดูดิโหนี่ถ้าเจอในป่านี่วิ่งป่าราบเลย
อุ้ยบีมระวังตัวนี้มันจะงับคอเราแล้ว
โอ้ยนี่กินพืช
ฮะ
คอคอยาวกินพืช
อ๋อกินพืชอะกินพืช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 
แล้วกินพืชนี่เขากินพืชเขาเขาไม่ยุ่ง อุ้ย
โอ้
น้อยนง มีหงอนนะตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารักครับไม่น่ากลัว
ตัวนี้หน้าตาดุมากเลยอ่ะ
เอามือยื่นไปใกล้นี่มันงับมือขาดเลยนะ
โอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อันนี้นะมีมีหุ่นที่บ้านตัวเนี้ย
ใช่ป่ะ
น่ากลัวมากเลยทุกคน หุยขนลุกเลย
ดุจริงดุจริง
หุยมาแล้วเร็วเสาลุกเร็ว นี่โซนนี้จะเป็นโซนไดโนเสาร์ที่โหดร้ายที่สุดใช่ป่ะ ใช่ป่ะบีม
น่าจะใช่แหละ
ตัวนี้หนาวเหรอขาหน้าสั่นดิกดิก
<laughs> ขาสั้นบีมบอกว่ามันหนาว
หนาว
หุยปากมันแดงแจ๋เลยทุกคน
บอกบีมนายล้อเลียนแล้วเหรอเดี๋ยวเราจะกินนาย
ตา
บีมตัวนี้คืออะไรครับ อะไรครับเนี่ย กินพืชเหรอ อ๋อเนี่ยเขากินหญ้าอยู่อ่ะ
เขาเขาดิ
เขากินหญ้าอยู่ บีมดูตัวคอยาวดิมันมองเราอยู่ มันบอกว่าเด็กคนไหนซนมันจะกัด มันจะงับหัว
ตัวนี้มันไม่อันตราย มันไม่กินเนื้อทั้งเพราะว่า
อ๋อขยับอีกแล้วขยับอีกแล้ว
อุ้ยดูแตะลิ้นด้วยเหมือนอะ
ใช่ใช่ ขยับลิ้นด้วย
น่าสงสารพันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ทีเล็กชอบล่า
เหรอ
เหรอ
ทีเล็กชอบล่าเขาเหรอเขามีเข่ากินได้เหรอ ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับน่ากลัวด้วย นี่ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะเรามายืนหลบแดดตรงเนี้ยไดโนเสาร์ตัวเนี้ย
ด้านหลัง
อะไรครับ
ด้านหลัง
หลบหลบแดดอยู่ อุ้ยตกใจเลยข้างหลังมีไดโนเสาร์จ้องเราอยู่ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก อุ้ยขอร้องอย่าเอาชีวิตเราไปเลย ลูกฉันก็ยังเล็กเขายังไม่โตยังกินไม่อร่อย อย่าเพิ่งกิน
เอาหลับแล้วหลับหลับ
อ้าว หมดเวลาหมดเวลาหมดเวลาขยับตัว ตัวนี้ไงที่เราอยู่ในห้างแล้วยื่นคอออกมาเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยครับ อะไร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  ตกใจเลยนึกว่ามันจะงับหัว กิ้งกาไดโนเสาร์กิ้งกา
ตัวนี้บินได้นะ
ฮะ
ตัวนี้บิน
อุ้ยใช่ ทำไมตัวนี้หน้าเขาดูมีอายุจังเลยอะ บีมระวังมันชกหัวบีมนะนั่นน่ะปากใหญ่ยาวด้วยนอน นอน เอา เอาแล้ว อุ้ยอะไรเขาคุยอะไรกันครับเนี่ยเขาบอกว่าฮะ
เราจะแอบออกไปจากตรงนี้ได้ยังไง
อุ้ยเขาจะวางแผนออกมาเหรอ
ใช่
งั้นก็ตัวใครตัวมันดิครับเดี๋ยวเขาจะมากินเราเขาบอกว่าไดโนเสาร์จะมาแล้วอ้าวโอ้ยตัวใครตัวมันแล้ว
อันนี้เหมือนจริงอ่ะ
อุ้ยไดโนเสาร์ตัวจริงมาเขาซื้อตั๋วด้วยทุกคน ลูกลูกผมกินได้ไดโนเสาร์กินลูกผมไปเลย อุ้ยนี่ไดโนเสาร์หรือกิ้งก่าครับเนี่ย อ่าหางเขาระวังหางระวังหาง บีมเอาเงินให้ไดโนเสาร์ดิ
กล้องอยู่ข้างหน้า
เอาเอาเอา เอางับมือขาดไปแล้ว เอา กินลูกผมไปเลยกินลูกผมไปเลย เอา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 เขาจะกินของจริงอ๋อ ตังล้นตังล้น โอ้ยน้องไม่กลัวน้องยังไม่กลัวเลยบีม บีมระวังบีมเอาตัวไข่ตัวมันแล้ว เอ้ยยังไงยังไง อยากกินลูกผมอยากกินลูกผม ไดโนเสาร์อยากกินลูกผม ไดโนเสาร์บอกหิวข้าว เฮ้ยเขาไปแล้วทุกคน ขนลุกเลย เฮ้ยความรู้สึกเป็นไงครับ
โดนงับ
เฮ้ยไดโนเสาร์เขางับคุณเลย
อุ้ยดูดิ เลือดไหลมากเลย
อุ้ย อุ้ยตอนนี้บีมโดนไดโนเสาร์กัดต้องไปห้องพยาบาล ห้องไป อุ้ยบีมไดโนเสาร์บุกห้างแล้วว่ะทำไงกันดีเนี่ย อุ้ยตัวใครตัวมันแล้วไดโนเสาร์อาละวาด เขาจะไปกินข้าว อุ้ยเขาจะไปหาข้าวกินครับ ตามไปดูตามไปดู เขาแวะทักทายทุกคนเลยครับ อ๋อ เฮ้ยเราเราตามไปห่างๆเราต้องอยู่หลังพี่คนนี้จะปลอดภัย เฮ้ยมันร้องเขาจะกินต้นไม้แล้วนั่น นี่เขาจะกินต้นไม้แล้วเอานั่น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  ป๋าแอบก่อนป๋าแอบตรงนี้จะปลอดภัย ตามเขาดูห่างๆตามไปดูห่างๆ
คุณสะกดรอยตามไดโนเสาร์
สะกดรอยตามกลัวกลัวแต่ยากมาดูนะครับ
สะกดรอยตามไดโนเสาร์ จะดูว่าเขาไปไหน เขาจะกินหมาหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะไดโนเสาร์จะกินหมาแล้ว เขาเดินไปแล้วทุกคน เฮ้ยเขาจะกินเด็กด้วย อ๋ออ๋ออ๋อให้เขาเดินก่อนให้เขาเดินก่อน ระวังเขาเห็นนะระวังเขาเห็น <laughs> บีมกลัว
โอ้จริง
เฮ้ยเขาไปคุยกับซูโม่ <laughs> เขาไปคุยกับซูโม่ เขาจะไปไหนครับเนี่ยเดินตามมานานแล้วเนี่ย เฮ้ยเขาขึ้นบันไดเลื่อนครับ เขาจะขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว เฮ้ยได้ผลได้ผลเดี๋ยวเสามองไม่เห็น <laughs> ได้ผลได้ผล ไปแล้วขึ้นบันไดเลื่อนไปแล้ว เขามีไดโนเสาร์ของเล่นขายด้วยครับ วิไข่ไดโนเสาร์
โอ้อันนี้ไดโนเสาร์พ่นพ่นแบบ
สังเกตหน้าเด็ก
ควันเป็นควัน
อันไหนครับอันไหนครับอันไหนไหนเป็นควัน
นี่ไงที่ตรงนี้มีปะ
ใช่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 
ใช่ใช่
ที่แบบตรงนั้นอะ
อ๋อเป็นพ่นควันไงเหมือนที่แบบใส่น้ำลงไปมีควัน บีมชอบโซนนี้มากที่สุดนะเพราะมันแบบว่าสมจริงตรงเนี้ย สองตัวขยับพร้อมกันนี่เท่มาก บีม ฉันขอเตือนนายนายอย่าเข้ามาใกล้ฉัน ไม่งั้นนายจะโดนฉันกิน ฉันพูดแล้วนายไม่ยอมฟังฉันเลยบีม นายไม่กลัวใช่ไหม อุ้ยตัวนี้มันโหดมากเลยอะจะงับหัวบีมป่ะนะ
ไทรันโนซอรัส
ไทรันโนซอรัสโอ้ เคี้ยวมันใหญ่มากเลยอะ
เอาจะกินกล้องป๋าเปล่า
กล้องให้กินไปเลย บีมป้าเอากล้องให้ไดโนเสาร์กินเลยนะ เอาไป เอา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 
มาแล้ว
เอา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 จริงด้วยเอาจริงด้วยตัวนี้อะไรครับ แรปเตอร์เหรอไม่เอานะเกรงใจ
ตัวแรปเตอร์
หุยบีมตัวนี้ใหญ่มากเลยครับผม
ตัวนี้ดุ
สิร้องใหญ่เลยกลัวว่าบีม
ไม่กลัว
ถ้าไอตัวที่เดินได้อะตัวเดินได้อะ
เดินได้กลัว
กลัว
เออ
เพราะว่าตัวเดินได้เขาวิ่งมาหาได้อะ
เขากระพริบตาด้วยอะ
ของเขาหายใจด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ดูท้องเขานะ
เฮ้ยท้องหายใจด้วย
แบบขยับได้อะ
นี่ตรงนี้ให้นั่งได้ไดโนเสาร์ มีที่นั่ง เราต้องรีบกลับบ้านแล้วเดี๋ยวไดโนเสาร์กินเรา ใช่ใช่บีมถ้านายยังไม่กลับเราจะกินนายบีม
หน้าบีม
อะไรครับ
พอตอนใกล้กลางคืนเขาคุยกันเยอะว่าจะวางแผนอะไรน่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยเขาวางแผนจะกินเราเปล่า
ไม่รู้ตอนกลางตอนกลางคืนเขาออกหรือเปล่า
เขามาให้เราออกจากโลกไดโนเสาร์แน่
เขาไม่ให้เราออกเหรอ
ใช่
แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
เพราะเดี๋ยวเขาจะปิดประตูทางเข้าไว้
อ้าวปิดประตูด้วยเหรอ ไปเร็ว ค่อยๆเดินระวังล้มด้วย ห้ามแวะไหนนะห้ามแวะไหน ระวังระวัง ระวังระวัง รีบไปรีบไป ลาก่อนไดโนเสาร์ฉันกลับบ้านแล้วนะ